สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel อาจารย์ต๋อง Karma Tarot นะครับ ผมอาจารย์ต๋องนะครับ ก็เข้ามาสู่การทำนายดวงนะฮะประจำเดือนกรกฎาคมนะครับ 2565 นะครับ จะเป็นการทำนายแบบ general reading นะฮะ ก็คือจะเป็นในส่วนของการงาน การเงินสุขภาพความรัก แล้วก็แนะนำในส่วนของเกร็ดการทำบุญ และมีเลขนำโชคให้คุณลองไปเสี่ยงโชคเสี่ยงทายให้ด้วยนะครับ การทำนายนี้สามารถฟังได้ทั้งลัคนาและราศีสามารถฟังทั้ง2อันก็ได้นะคะ เพื่อความแม่นยำมากที่สุดนะครับ การทำนายนี้ไม่ใช่การทำนายที่ระบุไปในดวงชะตาของใครคนใดคนหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นจะมีบางท่านมาบอกว่าตรงบ้างไม่ตรงบ้าง อันนี้ต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังรับชม ในส่วนของเรื่องดีๆ รับฟังไว้นะครับ ให้มันเป็นพลังบวกให้กับตัวท่านนะครับ แต่ว่าถ้าอันไหนมันฟังดูแล้วดูเครียดดูน่ากังวลใจ ให้คิดซะว่าผมเล่านิทานให้ฟังขำๆ อย่าไปคิดอย่าไปวิตกกังวลกับมันมากนะครับ ลองเข้าสู่การทำนายดวงกันดีกว่าครับ ประจำเดือนนี้ครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ สวัสดีชาวลัคนา ราศีกันย์นะฮะ ผู้ที่เกิดวันที่ 17 กันยายนนะครับ จนถึงวันที่ 16 ตุลาคม 17 กันยายนถึงวันที่ 16 ตุลาคม ลัคนาราศีกันย์นะครับ มา เริ่มต้นการทำนายกันมากดีกว่า มีอะไรเกิดขึ้นบ้างกับชาวลัคนาราศีกันย์นะฮะ ใบแรก ว้าว Magician ครับ Alchemist นะฮะ Ten of Pentacles ดีแล้วนะ ดีแล้วนะ ขอให้ดีเยอะๆนะ Two of Swords Three of Pentacles Three of Cups Five of Pentacles Four of Cups และสุดท้ายนะฮะ The Tower ว้าว <laughs> มีทั้งดีและไม่ดี นะครับในช่วงเดือนนี้ธรรมดานะชีวิตนะครับต้อง เผชิญกันไปนะครับ ชาวลัคนาราศีกันย์เป็นยังไงบ้างเอ่ยในช่วงเดือนนี้นะครับผมมองว่าชาวลัคนาราศีกันย์นะฮะอาจจะ ได้ เริ่มต้น ทำอะไรใหม่ๆได้มีโอกาสนะครับได้ไปเรียนเสริมเพิ่มเติมในส่วนของเรื่องทิศทางความรู้หรือว่าได้รับโอกาสได้การมอบหมายในส่วนของเรื่องการงานให้มีการทำนู่นทำนี่เสริมเพิ่มเติมขึ้นมาซึ่งในส่วนของทิศทางเรื่องงานของคุณเนี่ยน่าจะมีข่าวดีให้ตัวคุณเองรู้สึกแฮปปี้ยินดีนะฮะในส่วนของเรื่องการงานของคุณด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ในส่วนของงานเนี่ยผมมองว่าช่วงนี้น่าจะมีเรื่องบางอย่างให้หนักอกหนักใจนะครับมีบางอย่างให้ต้องตัดสินใจมีบางอย่างให้ต้องเลือกนะครับแล้วตัวคุณเองก็รู้สึกว่าไม่ค่อยโอเคกับสถานการณ์ที่มันเป็นอยู่นะครับในส่วนของเรื่องเนื้องานสักเท่าไหร่และดูแล้วอาจจะต้องมีการเข้าหาผู้ใหญ่มีการเข้าไปหากับ คนที่เขามีประสบการณ์อยู่แล้วเนี่ยให้ช่วยคุยให้ช่วยต่อรองอะไรบางอย่างให้ อาจจะมีเรื่องบางเรื่องที่คุณไม่คาดคิดไม่ทันคิด อาจจะเกิดขึ้นกับคุณนะครับอาจจะเป็นข่าวในเชิงลบซะส่วนใหญ่นะครับช่วงประมาณปลายปลายเดือนนะครับต้องระวัง ในส่วนของเรื่องจิตใจของคุณให้ดีๆแล้วกันนะครับในส่วนของเรื่องเนื้องานนะฮะเพราะว่าแหละดูแล้วทางตรงนี้มันน่าจะส่งผลอะไรบางอย่างกับตัวคุณด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ในส่วนของ งานเนี่ยเท่าที่ดูนะ ถ้าท่านใดที่ทำงานในส่วนของพวกธุรกิจค้าขายหรือว่าทำธุรกิจอะไรบางอย่างที่มันต่อยอดต่อเงินได้ช่วงนี้น่าจะมีข่าวดีในส่วนของเรื่องการงานของคุณเข้ามาด้วยเช่นเดียวกันนะครับแต่ให้ระมัดระวังในส่วนของเรื่องการที่คุยงานผ่านทางมือถือคอมพิวเตอร์ นะครับหรือว่าแท็บเล็ตก็ตามนะครับอาจจะเกิด ข้อผิดพลาด อะไรบางอย่าง เกิดขึ้นในส่วนของเรื่องงานของคุณนะครับเนื่องจากความที่เราสับเพ่าเราเผลอเลออะไรบางอย่างนะครับเกิดขึ้นด้วยเช่นเดียวกันจนทำให้ตัวคุณอาจจะต้องโดนตำหนิติเตียนโดนใบเตือนอะไรบางอย่างซึ่งมัน ต้องส่งผล กระทบกับเนื้องานหรือบริษัทของคุณที่ทำงานอยู่ด้วยเนี่ยค่อนข้างที่จะมากอยู่พอสมควรเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องระมัดระวังหน่อยนะฮะจะดีที่สุดนะครับ ในส่วนของ เรื่องการเงินนะครับชาวลัคนาราศีกันย์ช่วงนี้ค่อนข้างที่จะใช้เงินมือเติบอยู่พอสมควรนะครับ มีอินคัมเข้ามามีเงินไหลมาเทมาเลยล่ะยินดีด้วย แต่ <laughs> คุณก็ใช้เงินเก่งเช่นเดียวกันเนื่องจากว่าไอ้ก่อนหน้านี้ก่อนที่คุณจะได้เม็ดเงินอันนี้มาเนี่ยอาจจะมีในส่วนของหนี้สินหรือว่าภาระอะไรบางอย่างที่คุณจำเป็นที่อาจจะต้องใช้จ่ายหรือต้องสเปนออกไปในช่วงนี้นะครับบางท่านอาจจะต้องใช้จ่ายเงินไปในส่วนของเรื่องการซ่อมแซมบ้านปรับปรุงบ้านนะครับหรือว่าโทรทัศน์เสีย อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เสียไม่ว่าจะเป็นวิทยุโทรทัศน์ โทรศัพท์มือถือคอมพิวเตอร์นะครับหรือว่าได้ planning ว่าคุณจะต้องซื้อแล้วในช่วงนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับต้อง เตรียมเนื้อเตรียมตัวแล้วกันว่ามีรายจ่ายเข้ามามีรายรับเข้ามาให้ยิ้มแต่ว่ารายจ่ายก็มีเต็มที่เช่นเดียวกันในช่วงนี้ด้วยสภาวะการจ่ายแบบ ไม่ค่อยอยากจะจ่ายไปด้วยสักเท่าไหร่นะฮะเพราะฉะนั้นก็ระมัดระวังในส่วนของเรื่องการใช้จ่ายเงินไว้ให้ดีๆแล้วกันนะครับบัตรเครดิตอาจจะ แน่นๆนิดนึงนะฮะในช่วงนี้นะครับ ต่อมาเป็นในส่วนของเรื่องสุขภาพประมาณนี้กว่าสุขภาพสำหรับชาวลัคนาราศีกันย์เนี่ยนะฮะอย่างแรกเลยนะครับต้องระมัดระวังในส่วนของเรื่องปวดหัวนะครับความเครียดความกังวลใจอะไรบางอย่างให้ดีๆนะครับอย่างที่2นะครับค่าสายตามีการเปลี่ยนนะครับอาจจะต้องตัดแว่นใหม่หรือว่าทำอะไรบางอย่างเกี่ยวกับตาตาแดงก็ได้หรือว่าไปทำเลสิกอะไรบางอย่างในช่วงนี้ก็ได้นะครับ ระมัดระวังเรื่องการลื่นการเดินเหินตกบันไดนะครับให้ดีๆนะครับแล้วก็ระวังในส่วนของเรื่องโรคเกี่ยวกับทางช่องท้องปวดท้องนะครับทานอาหารผิดแปลกที่สุกๆดิบๆหรือว่าไม่เคยทานมาก่อนเนี่ยช่วงนี้มีโอกาสที่จะท้องเสียหรือลำไส้ท้องอืดอะไรบางอย่างเกิดขึ้นได้ในช่วงนี้เช่นเดียวกันนะครับระมัดระวังเรื่องการขับรถขับราการเดินทางนิดนึงนะอาจจะ เกิดอุบัติเหตุอะไรบางอย่างเกิดขึ้นได้ต้องระมัดระวังไว้ดีๆถ้ายิ่งเตือนควรจะยิ่งระมัดระวังนะครับไม่ได้ว่า มันจะต้องเกิดกับทุกคนเสมอไปนะครับแต่ให้ระวังมากกว่าเดิมจะดีที่สุดนะครับผม ต่อมานะครับเป็นในส่วนของเรื่องความรักกันบ้างดีกว่าความรักสำหรับคนโสดเป็นยังไงบ้างเอ่ยนะครับ คนโสดชาวลัคนาราศีกันย์เป็นยังไงบ้าง ว้าว น่าจะมีคนเข้ามาฐานะดีนะครับแล้วก็ค่อนข้างที่จะคุยกันถูกคอถูกโฉลกค่อนข้างที่จะแฮปปี้มีความสุขได้ในทิศทางที่ค่อนข้างดีบางท่านอาจจะรู้จักกันมาแบบเพื่อนผ่านเพื่อนหรือว่าบางท่านอาจจะรู้จักกันมาแล้วเป็นเพื่อนกันมาก่อนแล้วได้พัฒนาความสัมพันธ์มาก็ได้เช่นเดียวกันน่าจะอยู่ในทิศทางที่ คนโสดได้มีการเริ่มศึกษาใครใหม่ในช่วงนี้นะครับแล้วเขาก็ค่อนข้างเป็นคนที่หน้าตาดีฐานะดีหรือว่าจะเป็น ทางบ้านเขาค่อนข้างมีตังค์แบบนั้นก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ โอเค ต่อมานะครับเป็นในส่วนของสถานะคนที่เป็น ความรักซับซ้อนกันบ้างดีกว่า ความรักซับซ้อนสำหรับชาวลัคนาราศีกันเนี่ยในช่วงนี้ผมมองว่าน่าจะหนึ่งเลยนะได้มีการที่พัฒนาความสัมพันธ์ไป ทิศทางที่มันดีขึ้นนะครับแล้วก็คุณเองก็ค่อนข้างที่จะมีความสุขมากขึ้นในส่วนของเรื่องความรักของคุณแต่ว่าอาจจะมีเรื่องการที่ ไกลกันหรือว่ามีระยะทางเข้ามาเป็นอุปสรรคในส่วนของเรื่องความรักของคุณในช่วงนี้อาจจะเหนื่อยหน่อยนะแต่ว่าพยายามคีปความสัมพันธ์พยายามรักกันให้เหมือนเดิมนะครับต่อยอดความสัมพันธ์หาโอกาสเติมความหวานกันให้มากที่สุดถ้าที่คุณจะตักตวงตรงนี้ได้จะดีมากกว่านะครับ ต่อมา เป็นเกี่ยวกับคนที่มีครอบครัวอยู่แล้วเป็นยังไงบ้างเอ่ย คนที่มีครอบครัวอยู่แล้วช่วงนี้ค่อนข้างที่จะโอเคนะครับไม่ได้มีปัญหาอะไรมากมายสำหรับท่านใดที่ยิ่งมีลูกมีบุตรเนี่ยช่วงนี้ค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับลูกหรือว่าบริวารของคุณค่อนข้างที่จะมากอยู่พอสมควรนะครับแม้ว่าคุณอยากจะใช้เงินไปในส่วนของเรื่องการสเปนเพื่อให้ตัวเองดูดีขึ้นหรือว่าซื้อของตัวเองที่ถูกใจเนี่ยแต่ว่าบางทีเนี่ยค่าใช้จ่ายเกี่ยวข้องกับในครอบครัวหรือว่า ไม่ว่าจะเป็นคนรอบตัวเนี่ยทั้งหมดอาจจะต้องแบบไปใช้จ่ายเงินเกี่ยวกับตรงนั้นซะส่วนใหญ่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ เตรียมเนื้อเตรียมตัวไว้นิดนึงนะว่าค่าใช้จ่ายในช่วงเดือนนี้อาจจะต้องเยอะมากขึ้นกว่าเดิมนะครับ ดูในส่วนของเรื่องสถานะคนที่เพิ่งเลิกรากับคนรักไปแล้วเป็นยังไงบ้างเอ่ย ว้าว คุณค่อนข้างที่จะ ผมมองว่าน่าจะตัดสินใจ โอเคแล้วแหละเพราะว่าก่อนหน้าเนี่ยคุณอาจจะพบเจอกับเรื่องความรักที่มันเป็น เกี่ยวกับเรื่องรักซ้อนหรือว่าความรักที่ ไม่สมหวังเนื่องจากการมีกิ๊กมีอะไรอย่างเงี้ยเกิดขึ้นแล้วณตอนนี้คุณค่อนข้างที่จะอาจจะแฮปปี้กับการที่เป็นชีวิตโสดของคุณในช่วงนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับเนื่องจากว่าตัวคุณก็อาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างหน้าตาดีหรือว่าอีกฝ่ายหนึ่งเป็นคนที่ค่อนข้างหน้าตาดีก็ได้เช่นเดียวกันนะแล้วก็ อาจจะได้ มันถึงจุดจุดหนึ่งแล้วแหละที่ ทนไม่ไหวแล้วกับตรงจุดที่คุณ ทนมาหรือผ่านพ้นมาผมมองว่าต่อจากนี้คุณจะน่าจะไปในทิศทางที่มันดีขึ้นมีความสุขกับตัวเองมากขึ้นแต่ณตอนนี้คุณพยายามเลิกเลยนะเลิกไปส่องชีวิตเขาสักทีเพราะว่าแลดูแล้วคุณยังโหยหากับอดีตอยู่บ้างในบางครั้งเข้าใจว่าบางท่านบางทียังมีความรู้สึกที่ นึกถึงคนในอดีตอยู่บ้างแต่ว่าไม่ใช่ ไปนั่งส่องเขาจนตัวเอง move on ไม่ได้นะครับคุณมีภาพลักษณ์ตัวเองดูดีอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นอาจจะเป็นหน้าตาก็ได้หรือว่าจะเป็นคารมของคุณก็ได้ซึ่งดึงดูดคนรอบข้างได้มากขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยพยายาม move on ให้ได้ไวๆมีโอกาสที่จะได้เจอคนที่ถูกใจเร็วๆนี้นะครับ อ่ะเรามาดูในส่วนของ Oracle แนะนำกันบ้างดีกว่าไพ่ Oracle จะแนะนำชาวลัคนาราศีกันกันบ้างยังไง ว้าว สำหรับคู่ที่มีแฟนอยู่แล้วช่วงนี้มีโอกาสที่จะได้เติมความหวานกันได้เต็มที่นะครับแล้วก็playfulness เนี่ยผมมองว่าพยายามเติมความรักอย่างที่ผมบอกแหละน่าจะมีเรื่องความรักอะไรบางอย่างเกิดขึ้นกับคู่ของคุณนะครับแล้วก็ หยอกเอินกันบ้างเติมความหวานอะไรอย่างเงี้ยให้คู่ของกันและกันเนี่ยไปในทิศทางที่มันดีขึ้นน่าจะมีบางสิ่งบางอย่างที่มันแฮปปี้มากๆกับเรื่องความรักของคุณนะครับ ต่อมานะครับเป็นในส่วนของเรื่องเลขนำโชคกันมากดีกว่า เลขนำโชคชาวลัคนาราศีกัน เป็นอย่างไรบ้าง เลขที่ออกนะครับ มีเลข1มีเลข3มีเลข4มีเลข7มีเลข9 1 3 4 7แล้วก็9นะครับ ผมมองว่าน่าจะ เด่นไปที่เลข9นะฮะกับเลข0เพิ่มมาอีกหน่อยนึงมี0ด้วย มี1กับ0จะเด่นมากในช่วงนี้นะครับลองไปเสี่ยงโชคกันดูนะครับสำหรับท่านใดที่ชอบในเรื่องการเสี่ยงโชคนะฮะ อ่ะ ต่อกันที่ เรื่องการทำบุญกันมาดีกว่า การทำบุญเนี่ยสำหรับชาวลัคนาราศี กันย์นะครับ ผมแนะนำนิดนึงว่าช่วงนี้ถ้าทำบุญได้นะครับทำบุญกับคนที่เป็นคนยากไร้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น ทำบุญโรงพยาบาลสงฆ์ก็ได้นะครับ มูลนิธิ นะครับ อาจจะเป็นคนพิการซ้ำซ้อน บ้านคนชรา บ้านเด็กกำพร้านะฮะ วัดพระบาทน้ำพุนะครับ จะดีมากๆ อย่างที่สองนะครับทำบุญในส่วนของเรื่องการสร้างโบสถ์สร้างเมรุนะครับ สร้างสิ่งปรักหักพัง หรือช่วยคนที่แบบเนี่ยอย่างข่าวล่าสุดที่ว่า คนที่เขา บ้านไฟไหม้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ อย่างเงี้ยก็ได้เช่นเดียวกันถ้าแบบ คุณพอไหวนะครับ ไม่ต้องเยอะก็ได้ 10 บาท 20 บาทนะครับ เอาตามที่คุณสะดวกนะครับ แล้วก็ทำบุญเกี่ยวกับ มูลนิธิที่เป็นพวกดวงตาเกี่ยวกับคนตาบอดเนี่ยช่วงนี้จะยิ่งดีมากๆนะครับ แล้วก็ท่านใดที่ศรัทธาในส่วนขององค์พระพิฆเนศถ้าหาโอกาสได้ ควรไปไหว้ ควรไปขอ ควรไปบูชา หรือท่านใดที่บูชาอยู่แล้วนะครับ ก็ มีการที่ปัดกวาดเช็ดถู หิ้งตรงนั้นได้ก็จะยิ่งดีนะครับผมโอเค เรียบร้อยนะฮะสำหรับชาวลัคนาราศีกันย์นะครับ เหมือนเดิมนะครับ ฝากกดไลค์นะครับ กดแชร์ กด Subscribe ช่องไว้ให้ด้วยนะครับ กดติดตามกันไว้นิดนึงนะครับ กดกระดิ่งกันไว้ก็ได้นะครับ จะได้เจอกันใหม่วิดีโอหน้านะฮะ ขอบคุณมากนะครับผม สวัสดีครับ